ผมบอกเลยนะครับผมขอแย้งและค้านพี่วิรุธหน่อยว่าที่พี่วิรุธบอกว่าโอกาสที่บิ๊กโจ๊กจะไม่ค่อยมีทางรอด
ม
ผมขอเห็น ขอเห็นต่าง ผมบอกเลยนะครับว่าบิ๊กโจ๊กยังมีสิทธิ์ที่จะกลับมารับราชการตำรวจ
อืม ครับ
เหตุผลก็คือ ตอนนี้บิ๊กโจ๊กถูกผบ.เซ็นคำสั่งไล่ออก ตามที่คณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษ
ครับ
นะครับ
ครับ
เสนอมาว่าไล่บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ การไล่ออกถือว่าเป็นโทษที่หนักที่สุดของข้าราชการ
ครับ
บำเหน็จบำนาญสวัสดิการอะไรไม่ได้ น้องอ่านแค่ผบ.เซ็นเนี่ยยังไม่จบนะครับ
ยังไม่จบอีกเหรอฮะ
อันดับยังไม่จบผบ.เมื่อเซ็นตามที่คณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษว่าไล่ออกผบ.ต้องส่งเรื่องอันนี้ให้กับกตล
อืม
กตล อาจจะเอาตามว่าไล่ออกหรือกตลบอกยุติเรื่องก็ได้หรือจะวินัยไม่ร้ายแรงก็ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้น ก็ยังไม่ตัดสิทธิ์กตล
ครับ
แต่ถ้าหากกตลยืนยืนบอกว่าการที่ผบ.เสนอมาไล่ออกชอบแล้ว ก็ยังไม่จบอีกต้องอ่าน บิ๊กโจ๊กในฐานะผู้ถูกกล่าวหา
ครับ
ก็ยังมีสิทธิ์อีกสองอย่างหนึ่ง
ครับ
สามารถที่จะร้อง อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
อืม
ภายในสามสิบวัน
ครับ
ถ้าคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม บอกว่า โจ๊กถูกไล่ออกชอบแล้ว
อืม
ก็ยังไม่จบอีก โจ๊กก็ยังมีสิทธิ์ที่จะฟ้องศาลปกครองสูงสุดภายในเก้าสิบวัน
อืม